ลองนี่เก็บ ลังกองเงียบอยู่
ล่างล่าง
ลองกอง
เป็นปืนเลยไอ้เหี้ย
ท้ายท้ายซีทีท้ายซีที ให้ช็อตด้วย
เฮ้ย
ซีที อุ้ยเกือบ
เออ
เราไม่เก็บปืนด้วย
อะ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว เราเก็บอัพมัน
จะใช้ความน้องตาแล้วเหนื่อย
น้องตา
น้องโก้ไงน้องโก้
พี่ตอง
โอ้ยน้องตองเหรอโอ้โหกูเด็กขนาดนั้นเลยเหรอขอบคุณมากนะ
ลุง
โอ้ยรู้ว่าผม
ระวังซ้ายนะไอ้อาม
เขาบอกมาแล้วเหรอ
อืม
หัวบอก
ว้าว
อ่ามัน
อุ้ย
ถามจริงพวกมึง
ว้าวตัวอาคือตุ่มอะไรวะ
ช็อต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  ครับ
เดี๋ยวมง
Windows R เป็น
มิดให้
ดูแล้วกูตั้งเป็นเปิดวิมิเดียวิดีโออาร์เฮ้ยบีก็มา
มิดมา
ไม่มันมีคีรันอื่นไม่ได้มีคีรัน
เฮ้ยครับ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 
แตก
เดียว
มาละป้อมปืน
เติมปืนให้หน่อยครับจนแล้ว
จบปืนอะไรอ่ะ
ปืนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปืนจี
พกปืนพก
ปืนช็อตอะปืนอะไรก็ได้อันนี้บอกอะ
<laughs> โอเคดักอยู่
เกือบ
ไป เอาไหมอ่ะ
โอเค
โอเค
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหลังเอ็ดบีตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจหมด
โอเค
อ้าว เอเอเอ
เฮ้ยมา
เอเหรอ
เอเอ
บีบี
เอบี
มี
ระวัง
สโมกใคร
เอบี
ลองนะ
ปิดไปอ่ะ
เอ
อ๋อเอ
กับบิโกมี
อุ้ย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 
ไปดูซ้ายให้ครับ
บีบีเฮ้ย
เอา
อ๋อเขาหัว
ไก่ตาเลย
เดิน
อ่ะเอาหลังนึกว่าเพื่อนหายแล้ว
ลังมาลังมา
เฮ้ยนั่งทำงาน
เยี่ยมดีจัดเลยเนี่ย
ยิงอะไรวะนะ
ไกลไกล เฮ้ยอีเวนต์ด้วยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย สอง
ไหนอ่ะลืมไหนโดนยิงหลังกัน
เออ แป๊ด
เฮียมาได้ไงอ่ะได้ ได้
เอาดับเบิลหัวไปดิ
เฮ้ยเฮียแล้วเฉย
เฮ้ย
เอ้า
แตกแตก
สองนัด
มี
ยิงไม่โดนว่ะ
บอมร่วง อีกตัวเหรอ สตองนะ
เอ๊ะของเขา ปืนหมาเฮ้ย
เอ อ
เอ้ยเอ้ยระวังโอ้ยเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงหัวแม่นก็อย่างเงี้ยแหละยิงหัวเพื่อนไปให้ดู
เอเคอะไรวะน่ะ
โอเคพี่ตองหรือเปล่า
อุ้ยไม่โดน
เอเคมันนะดิ
อุ้ยโดน
เอ้า
อ๋อ
โดนไหมโดนไหม
โดนแล้ววะ
เฮ้ยมันมีพวกเยอะว่ะ
โดนไหมก็โดนไหม
มาแล้วมาแล้ว แตกบอมร่วงบอมร่วงบี
มิดมี
เอ้ยเอ้ยตัวยิงไม่โดน
ดูไว้หน่อยพี่ตอง
ปืนหมาปืนหมาปืนหมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหปืนหมาฆ่ากูห้องห้องห้องเว้ย
อ้าว
ตกใจหมดเลย ไม่ได้พี่ตองไกล
อืมบังเพื่อนก่อน
ไปหา ไปหา ไปหา
เอ้า
เอามึงไปยิงอะไร
อุ้ย
มึงไปยิงใครอ่ะ
โทษโทษ
เมื่อกี้มึงเล็งเป๊ะมากอ่ะหัวเลยมั้ง
กูหลอน
ไหนเอ๊ะ
กูหลอนก่อน โอ้ปืนหมาฆ่ากูห้องห้องห้อง
อ้าว ไอ้แมนหัวโดนยิงหัว
หลายรอบแล้วเมื่อกี้
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย
เอ
เฮ้ย
ไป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 
เออ
หลังโดนระเบิดรีบ
ไป
ครับ
ไปคนแรกรีบไป
ไม่ต้องยิงเรียกเลยเหรอ
มีว่ะ
เฮ้ย
ระเบิดเออระเบิด
บอมอยู่กับโกเดอร์
เออเออ แพนดิ้ง
วางเลยครับ
เฮ้ยซีทีมา
เฮ้ยมาแล้วไอ้ที่
เอาไอ้โก้
จะส่งอะไรให้ดูก่อน
โมขวา
เฮ้ยลูก สองอยู่นี่เทียมุมนี้เลย มุมประตูมุมประตู
โอ้ย
อยู่หน้ากูใกล้กูเลย
บอกให้
ขวาขวาขวาพี่อาร์ม
เหี้ยไม่ระเบิดไปไกล
ขวา
มันดักนะ พี่อาร์มโยนระเบิดไปก็ได้
โอ้ย timing
ตอง เอามาแล้วพี่
อย่ายิง
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรยิงอะไรกัน
โอ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนเดี๋ยวยิงให้
นู้ นึกว่าเสียงเพื่อนไอ้เหี้ย
ด้วย
เปิดตู้เปิดตู้
แตก
ตายแล้ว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 
ลงมาตัวนึง
เฮ้ยหลัง เฮ้ยโทษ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 
โอ้ มันตายแล้วเพื่อน
แถว connector A กับ ไปเลยเหรอ
เฮีย
เฮ้ยมาไงวะเนี่ย
สองตัว
เฮ้ยเดี๋ยว
What the fuck
คน
กำลังชุบอยู่
ฉันหลอกเฮ้ยหลังมา
เอ้ยอย่าบังปืน
โดด
ไปพี่ตอง
มีตัวปะ แตก
ตัว
ไม่ให้ไม่ให้
ซ้าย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 
ยิงตองทิ้ง
ได้ยิน
ซ้ายตอง
ยิงตองทิ้ง
ละได้ยินละ
ขวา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 
เอ
ยิงตองทิ้ง
อ ยาไม่ใช่มันมาบีอีกนะ
บาย
บี
เย็ดเด็ด
Double kill
ไปพี่ตอง
Triple kill Quad kill
ทอดอยู่
ว่าจริง
เฮ้ยกะ
Reloading
ไอ้โบอ่ะ
โบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย timing อาร์มเฮ้ย น้องสองตัวเอาตบเกียนแตก
เฮ้ย
สวยอีกตัวไม่รู้
กูคนหา ในห้องน่ะ
ทัน
เอาไว้ใช่
เฮ้ย
ตลาดแล้ว
เฮ้ยเต็มเลย
เอเยอะเอเยอะเอเยอะ
มาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
โหมันไหลอัพงี้
ทราบ
มาต่อไป
เฮ้ยปามาทั้งหาเลย
อะไรเราเฮ้ย
เฮ้ยยิงไอ้ตองไม่โดนอ่ะ
อะไรเราเฮ้ย
เออ
สามไม่ตายเลยเหรอมึงยิงอะไรกันวะ
มาเก็ตมาเก็ตมาเก็ต
เออ
มากูเล่นเอง
ใส่แม่งเลย นี่กูใส่เลย
เออใส่ด้วย
นั่งปุ๊บยิงไม่โดนหรอกหัว
หมาด้วยระวังหมาพี่อาร์มอะไร ดักดัก
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้
เฮียอยู่ขวาจริง
โอ้โหไม่ตาย
เฮียละตายด้วย
เอา
กูเอ้ย ตายขวาเลย
อุ้ยเฮียไม่ตาย เออ
เออ
รอ
เออ
เฮ้ยร้อยหลุด
เออ เดี๋ยวเอา
เอารอ
แย่ทีนี้กู
นี่อาเธอร์ไหวปะวะ
เจอไม่ไหวแล้ว
เอา เอาเป็นลมแดดหลุด <laughs> ตอนหน้าเลย
แต่สองโปรไฟล์เหมือนกัน
ไอ้ไข่ไอ้ลินนี่
เอาไอ้เฮียเอ้ยใครวะ
<laughs>
เฮ้ย
พี่เออ
แต่ไทยในไทยเนี่ยไอ้ปืนอยู่
ไอ้ตบ
เอาเหี้ย
เออสวยมากเพื่อน
โอ้ยโลตัวหนึ่ง
เอาไปยิงกันเองเลยเดี๋ยวนะตีเสียงร้อน
เอฟ
สมาธิจัด
เฮ้ยอยากทำกูหลุดดิ
เออ
มี BK ไหม
เฮ้ยเป็นตัวล่อ
BK
ช่วยกูก่อนดี
ระวังนะที่โลมันด้วย
ปุ๊บปุ๊บเลยเนาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะเนาะ
อย่าแพ้นะโอ้ยเฮียตกใจเลย
เฮ้ยเหี้ยตกใจเลย
สวยเฮ้ยต้องไปตอง
บอมล่วง
เออ
ว่าหนึ่ง
เอ้ยขอโทษขอโทษ
อันนี้ตายแล้วอันนี้ตายแล้วอ่ะ
ขอโทษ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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
อืม
กูร้อนกูร้อน
อะไรครับเนี่ย
ใจเย็นเฮ้ยอย่าตีกัน
เฮ้ยเก
เฮ้ยเฮ้ยตะ
การอันนี้แถว เออตีตาย
มืออะไรวะน่ะ
ตะ
โอ้โหบีโลตัวหนึ่ง
น้ำรีบไปรีบไป
บิโลบิโลแปลว่าข้างล่าง
เออต่ำๆเลย
ไม่ใช่หน้าประตูอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนปืน เนาะลอง
เอลองมาวะ
เอมา
ลอง
แตกหนึ่ง
เออ ไม่เป็นไร
โอ้โห โลสอง
อย่า
สวยหนึ่ง
เออ ได้
เฮ้ยขวา
ขวาขวา
เอ้ย
เหมือเฉย
เออ ไม่มาหรอกมันอ่ะน่าจะของออฟกัน
ไม่มาก็ไม่มา
เจ็บก็ได้เอโค
เฮ้ย
อ่าทำไมหันหลังให้
เว้ยหันหลังนะ
ไม่มีใครซอเดี๋ยวอย่าหันหลังให้ศัตรูเฮ้ย
ศัตรูวะ เออกูคิดอยู่กูนั่งเล่นอะไรไปเล่นไป
แล้วพี่เอคนเดียว
เนี่ยกริวยิง20 เมตรนี่นะ
ผมจัดมาละ
มันก็ถือเป็น AR นะเว้ย
อ้าว
อ้าว
สวย
เอ้ายิงเพื่อนทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกลางกลาง
ผม
ใครมึงยิงจนลูกหมดเลยวะ
อย่างนี้ดิ
มีอีกมีอีก
มันรู้นะทีนี้ยิงอย่างเงี้ย What the fuck
<laughs>
ลืมรอไว้เลย สองตัวยังไงมันต้องเลือกสักตัวอ่ะ
เฮ้ยแฟต
มามามาบีมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แอบเลยนี่
หน้าตองตัวเดียว
ไอ้เหี้ยมาเยอะ
ไป เฮ้ยเมนหลุด
What the fuck กู
เก็บไปครับเก็บตายหาไปแล้ว เอาแล้วบอมโยนเขาทำไม
ไอ้เหี้ยเคยปาไฟ
เอาไอ้เหี้ยกูเหรอ
ไฟพี่ตองแล้วเนี่ย
เออ
ปาไฟสุดเกินไปหลังเข้าเหรอ
เฮ้ยมีมิดมามิดมา
อ่าระวังหลัง
แตก
พี่ตอง เก็บจาก อาเด็กแล้วให้เขา
โว้ยเอ้ย
หลังมั้ง
โอ้โห หมดเลย
ใครวะเนี่ยแม่มึงอะ
ตาเอ้ยตัวท้ายนี่เก็บ
เอาละใส่เลย
เรา
ถมเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยทะลุกูไม่ตาย
เฮ้ย
ต่อมัน
ชิงชิง
เออ
แอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวพี่
ตอดเกิน ตอดมันเลย ไม่มีปืนใช้เลย ช็อตซ้ายนะ
ถอยตัวเดียวตัวเดียวระวังขวานะยาม
อุ้ย
ช็อตเดี๋ยวดูให้เดิมพี่ตั๊กยามเล่นเลย
อุ้ย
ถอย
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยออฟสองนัดไม่ตาย
เดี๋ยว ขอลองเพียบเลย
ไปต่ออ่ะ
เฮ้ยไฟไม่ไอ้ยเอาว่ะโอ้ยแอบไป
ถอย หน้าต่างหน้าต่าง
มา โอ้ย
ไหน
สวยอีกตัวนึงตัวนึง
เยอะเยอะ
โอ้
ลองขึ้นลองขึ้น
ดีฟิวแล้ว
นี่ลองก็ได้
เออเดี๋ยวดีฟิวตายสวยมากมีฟูตัวนึงสวยเลย
เย้อย่าสั่น
เอ๊ะ
เอ้ยอย่าสั่น
ตายซะ
เฮ้ยถ้าไม่สั่นหัวนี่นิ่งเลย
เล่นเลย
เออ
เฮ้ยมียิงกด
ลั่นเลยลั่นเลย
มาไงวะโอ้ยเฮ้ย
รับ
โทษที
เก็บซีทีหน่อย
วางตาย
มองไม่เห็น
โม
เก็บซีทีแล้ว
ไม่มีสองตัว
ไอ้บีเยอะบีเยอะ
เออมีขึ้นบีได้เลยบีมี
ตัวเลย
เอเข้ามาดิ
เขียนแฟดไปวะ
กำลังไปกำลังไปเอ
<laughs> โล
เอา
โอ้ย
เออ
โอเค
เอาไอ้เหี้ยใครยิงหัวกู
เอาอาร์ไอ้ตาเหรอ
กูฆ่ามัน
ไอ้หลังเอาไม่ใช่
เอโอ
ว้า เอ
เออ
อ ไอ้เหี้ยสกิดทีแม่งกราดหมดแม็กเลย โอ้
เฮ้ย
อุ้ยหัวแตกเลย
เออ
ไอ้นี่มันเรียนเทคโนแต่มันเก่งเทคนาย
<laughs>
<laughs>